รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ ผมพัฒน์ ภัทรพีรากุลครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูหัวข้อแรกกันเลยครับ ครับสำหรับการกินอาหารถูกต้อง เราควรกินในขนาดที่พอดี ไม่กินมากเกินไป และไม่น้อยเกินไป เพื่อจะให้ร่างกายได้เจริญเติบโต
โต
สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ให้กินให้น้อยลง ถ้าทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องทำ ก็จงอ้วนต่อไป
ก็จะอ้วนต่อไป
ก็จงอ้วนต่อไป
สำหรับการดูแลสุขภาพในข้อที่ 2 การออกกำลังกายควรทำสม่ำเสมอ ทำทุกวัน วันเว้นวัน ไม่ทำเลย ไม่ต้องทำ คลิปต่อไป จะเป็นการสาธิตการออกกำลังกายที่ถูกวิธี มีประโยชน์เพื่อความสงบสุขแก่บ้านเมืองและประเทศไทยเถิด
ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานกัน
ไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับ แค่อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อแม่ว่ามีสิทธิ์ไหมครับไม่อยากจะของห่วงแขนในสถานะแฟน
สำหรับกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็ข้างๆค่ะ ก็คือได้กล้ามเนื้อหน้าท้องหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะสำหรับท่าแรกนะคะ ก็ยืดขาให้ตรงค่ะ แล้วก็ตั้งลำตัวให้ตรงนะคะ
ต่อจากนั้นก็ สะบัดแขน ซ้าย ขวา โบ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  ลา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 
การวิ่งค่ะ การวิ่งที่ถูกวิธีคืออันดับแรกนะคะ เราจะต้องมีการวอร์มร่างกายให้อบอุ่นซะก่อนนะคะ แล้วก็การวิ่งที่ถูกต้องจริงๆนี่คือมันจะเน้นที่การวางเท้า ถ้าเราวางเท้าได้ไม่ได้สัดส่วนหรือว่าวางเท้าในส้นเท้า
วางเท้าในส้นเท้า
วางเท้าในส้นเท้า
อาจจะทำให้เราเกิดการสูญเสียข้อต่อหรือว่าข้อเข่าอาจจะเสื่อมได้นะคะ
ครับสรรพคุณของเทสโต้นะครับ ก็คือหนึ่งให้พลังงานเลยนะครับ ส่วนโทษก็ทำให้อ้วนน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ทำให้เป็นโรคความดันโรคหัวใจต่างๆ แล้วก็โรคเบาหวานด้วยครับ
อย่าเพิ่งลุกไปไหน ยังไม่จบเพียงเท่านี้ หากคุณโทรมาภายใน10 วินาทีนี้ เราจะสาธิตการดื่มน้ำ ให้ถูกวิธี อ่ะครับวันนี้เราก็เล่นกันมาเยอะแล้วนะครับ คราวนี้เรามาจริงจังกันบ้าง คนเรานะครับต้องกินน้ำให้ได้วันละ6 ถึง 8 แก้ว หรือประมาณ 1 ลิตร นี่คืออย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ไม่กระหายน้ำเราต้องจัดขวดนี้เลยครับ ชื่นใจอ่ะ
Shake that.
สวัสดีครับ